สวัสดีครับ ผมชื่อ Archawin Kongseree นะครับ ชื่อเล่นชื่อวินครับผม ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซคเบียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับผม ผมเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพนะครับ นิสัยส่วนตัวของผมก็คือผมเองจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำให้มันไปสุดในทางนั้นเลยนะครับ ไม่ชอบค้างคาอะไรทั้งสิ้น เป็นคนกล้าเสี่ยงครับ ก็คือผมเองเนี่ยปกติผมทำ cover ไปนะครับ เป็น short cover ลง TikTok อยู่แล้วครับ มี cover ลง YouTube บ้างครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่คือ short cover ใน TikTok ครับ นี่ฮะ เป็นไงฮะ นะฮะ ยังไงก็ไปฝากติดตามกันได้นะครับผม เหตุผลที่ผมอยากเข้าร่วมงานกับค่าย marr นะครับ ก็คือผมเองเป็นคนชอบรักในเสียงดนตรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเอง ก็ผมจริงๆผมเคยแต่ง เพลงเอาไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เวลาว่างเนี่ยผมก็จะชอบแบบว่าเปิดเพลงฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงอินเตอร์นะครับ ผมจะชอบฟังเพลงแนวพวกป๊อป R&B อะไรอย่างนี้นะครับ อินเตอร์ก็ฟังได้ครับ เพลงไทยก็ฟังดีนะครับผม <laughs> ส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาผมที่ไม่ได้ใช้สมาธิกับการทำอะไรมากนะครับ อย่างเช่นทำงานบ้านหรือว่าทำพวกงานศิลปะอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้ใช้สมาธิอะไรมาก ผมจะอยู่เงียบไม่ได้นะครับ เป็นคนที่ต้องเปิดเพลงฟังนะครับ ต้องมีเสียงดนตรีอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรที่ใช้สมาธิเนี่ยผมก็ต้องการความเงียบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพลงที่ผมจะมาร้องให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คือเพลง คนสุดท้ายผมของอัสนี วสันต์นะฮะ ผมเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลงนะครับ ตั้งแต่เล็กๆแล้ว แล้วก็เพิ่งมาฝึกเล่นกีตาร์นะครับ ตอนที่ขึ้นมัธยมมานี่เองนะครับ ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับผมขอจบด้วยการ ร้องเพลงดีกีตาร์ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ผมขอบอกลาตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่เคยมีใจ ให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจากรักไม่ เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรัก เธอ จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอ